กลางเว้ย
ทีมที่จับคู่กันนะครับนับนับผลสกอร์รวมพี่มุกกดสกอร์ให้ผมเลยครับกดสกอร์ให้ผมด้วย ฟัง โค้ชจะให้เล่นทั้งหมดสี่สิบนาทีรันต่อเนื่อง ใครแพ้ ใครแพ้ วิ่งไปกลับนะครับทั้งหมดหกรอบนะพี่มุกไปกลับครั้งหนึ่งนะ
เดิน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 ตัวเดินพี่ไก่เช็คเช็คแคป ลงมาลงมาลงมาซ้ายน่ะลงมาก่อนลงมา อีกหน้าบอลตัวบอลขวาวิ่ง ขวาวิ่งแฟงแฟงเดินเดินเดินเฮ้ แคปเอาแคปไปเล่นเลย เดิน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  เดี๋ยวมา อย่าให้งานให้งานเก็บ
ดอมดอมดอม
เดินเดินเดิน
แคปทีเดียว
ซ้าย เดินแคปเล่นไม่ได้เอง
สุดท้ายนะ
ชั่ว ชั่ว เดินเดินซ้ายมา ตอนตอนเอ็กแคปกลางครับหน้าบอลเอ็กหน้าบอลเอ็กหน้าบอลหน้าบอลที่เบอร์ ตัดตัด เดิน
สายเลยสายเลย
ไอ้หน้าบอลเอ็ก เอ็กกลับมามองบนมองมองบอลเอ็กมองบอลเอ็กเดี๋ยวก้มหน้าเอ็กขวามาเอาเอาขวา ไปหน้าบอลตัวบนหน้าบอลหน้าบอล
ไม่พลาดนะให้เตะมานะ
เฮ้ยแนวลึกแนวลึกไอ้เฮ้ยล้อม
สร้างเกมได้ไหมน้องสร้างเกมที่เราเราเราเรื่องอะไรมาสร้างเกมได้ไหมเออ
เฮ้ยขวามาขวามาขวามา เฮ้ยสองหนึ่งแล้วสองหนึ่งสองหนึ่งช่วยๆใกล้จบหน่อย เฮ้ยหาจังหวะจบเลยเฮ้ย เฮ้ยหน้ากรอบแล้วหาจังหวะจบหน่อยใกล้หน้าบอลหน้าบอล จะเตะจะเตะ เดิน เดินพลิกให้ง้าง ให้ง้างให้ง้างเดินเดินเฮ้ยหลังไอ้แคปแคปหลังเฮ้ยแนวลึก เฮ้ยเดินหน้าบอลหน้าเดิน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  เฮ้ยชั่ว ตาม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 ไอ้ดอมมา
มีแคปตัวหลังอ่ะ
ตัวหลัง เฮ้ยตัวหลังตามตามเฮ้ยตามเร็วเดินเฮ้ยอย่าจ้องเดินเดิน เดินไปหน้าบอลหน้าบอลเฮ้ยกดดันเลยใกล้ใกล้
เล่นบอล
เดินเลย ไอ้จ้องขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยแนวลึกแนวลึกเฮ้ยขวาขวาวิ่ง เฮ้ยมาหาเว้ยขวาไม่ถูกป่ะ ใหญ่ขึ้น เฮ้ยแนวลึกแนวลึก เอ็กเอ็กตามเอ็ก เฮ้ย support support เฮ้ยต่อบอลหน่อยต่อบอลหน่อยเดินเดิน ตามลองแนวลึกห้ามไม่พลิกห้ามไม่พลิกนะตามลงไปเดินตลอดตามลงมาลงมาหน้าบอลนั่น เฮ้ยหน้าบอลเฮ้ยอย่าจ้องนั่น
ใจเย็น
เฮ้ยอย่าจ้องเยอะเลย มาเป็นเสร็จเข้ามา เฮ้ยเล่น เล่น
เก่งโซนฝั่งนี้นำโค้งเงินเป็นศูนย์หน่อยสิเริ่มมา
สายมาสายมาสายมา
แบ่งนะนะเล่นเลยเนาะ
นอนคอยหน้าบอลเฮ้ย
ถูกต้องฟิลถูกต้อง เอาถูกแล้ว
สายมาสายมาเฮ้ย
ไม่ได้แม็ก
เตะมา
การเก็บเล่นเลยก้าว
เข้าเข้าเฮ้ย เร็วเร็ว เฮ้ยออกบอลเร็วเฮ้ย
เก็บเล่นแล้ว
support support
เล่นได้ไหม
เดินดีหน่อยก้อนดีหน่อย แนวลึกตาม เฮ้ยลงมาลงมาเฮ้ยเก็บมาหมาเฮ้ย เดิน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 
เล่นไหนก้าวเอา น้องอย่าโต้
เฮ้ยอย่าจ้องกันเฮ้ย
เดินไป
เพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวน เพิ่มจำนวนเฮ้ย
เดินไหนเดินไหนเฮ้ย ขวาลงขวา
เร็ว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 
เดินต่อ ไหลลงเลย
ขยับขยับขยับ
เร็วเร็ว
ขยับ
โต้
เดียวเอ๊ะ เดินเอ๊ะ ไป ได้เล่นใหม่
ไปเก็บก่อนเลย ตัวตัวหน้าบอลหน่อยเอ้ย คนอย่างนู้น
เล่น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  เฮ้ยไหนไหนเอ๊ะเอ๊ะ
เยอะมากครับ
ไหนวะ
นี่คอยไว้เร็วใจเย็นเลย
support support support
เดินไหนเดินไหนเฮ้ย
ไหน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 วะ เฮ้ยอย่าลุก
การได้ต่ออย่าฟาวอย่าฟาวนะอย่าฟาวนะ
เดินเดินเดิน
มาจะก็ระวังด้วยได้ได้เล่นเลย
ตาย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 
ได้ไหม
เฮ้ยตามคู่แบงค์ปักปักหลังปักเฮ้ยตามคู่เฮ้ย
กูหลังได้น้อง
เดิน เดินต้น เฮ้ยกดดันเขาหน่อยเฮ้ย เดิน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 เดี๋ยวลึก
มากูจ่ายตัวเลยน้องแนวลึกกูแนวลึก
สายกันเลย
กันเลยฟ้า
สายกันเลย
ลงมาลงมาลงมาน้อง โอ้ยโอ้ยตัวน้องใหญ่เว้ย เดินเดินเดินหน้าบอลหน่อยเออ
ขยับดิ อ่านออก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 เป้า
เล่นใหม่เล่นเล่น
เป้าไปตัดตัวหลังเป้า เอ๊ะอยู่เลยนะเฮ้ยขวาขวาเฮ้ยซ้ายเร็วเร็วซ้ายซ้ายซ้ายเดินไปตรงบน ชั่วชั่ว ชั่ว เฮ้ยอย่าจ้องแบงค์ แบงค์อย่าจ้อง เฮ้ยอันดอกอันดอกซ้ายซ้ายเฮ้ยซ้ายเฮ้ยซ้ายแบงค์แบงค์แบงค์ซ้าย เฮ้ยเร็ว ตายตายนะตายตาย ตายชั่วชั่วคนหนึ่งคนคนหนึ่งคน พี่สายไปแล้ว ชั่ว เยี่ยมพี่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรพี่เอาใหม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 ่ ขวาแล้วตามตามเฮ้ยหน้าบอลหน้าบอลเล่นเล่นแบ็ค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  ลุกเดี๋ยวมา บังบังอ้าว อย่าทิ้งหลังอย่าทิ้งหลังอย่าบอลเราชิดเลย ชั่ว ตรงไหนบ้าง ตรงไหนขยับขยับขยับ support support เฮ้ย support support เฮ้ยเอาใหม่พี่ปั๊บพี่ปั๊บหาคู่ตัวบนเลยพี่ พี่ปั๊บชิดบนเลยเฮ้ยมาซ้อนมาซ้อนเอสมาซ้อนเอสเอสไม่เดินไม่เป่า เอาลงต่อ ต่อมาเดินเดินเดินเฮ้ยอย่าเข้ากลาง เฮ้ย ไปเร็วพี่ พี่ออกบอลเร็วออกบอลเร็ว support
เออ สายลงนะ
แก่พี่เดี๋ยวลึกบ้าง เยอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้หน่อยเออ
ลูกพี่
เดินตามมาเดินเดินเดิน
ได้เข้า อย่ามาก ชั่ว ชั่ว เฮ้ยเข้าน้ำออกเร็ว ตามจิ้มมาเฮ้ยตายตายเข้าเสียเสียตามตาม สอนหน่อยสอนหน่อยตามสอนสอนเฮ้ยเร็วลึกเร็วลึกเฮ้ยเร็วลึกใกล้ไป ต่อ มาเฮ้ยตามกูข้างหลัง
เย้ต่อกินน้ำลูก